เอาเร็ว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 โอ้ย
เร็วเร็ว ปีนมาเร็วแข่งกัน เร็ว
คนนั้นชนะ
เร็วโอ้ยบึ้นบึ้นเฮ้ย อุ้ยอุ้ย
<laughs>
เอ้ยเอ้ยเหนื่อยยัง
ไม่เหนื่อย
เอ้ย ยังไม่เหนื่อย
หัวน้อง
บโนเลยบโน
อ้าว
ไม่ต้องรีบช้าๆเหนื่อยยังฟิล์ม
เออ
เหนื่อยยังอ่ะตบมือกันแปะมือกันเร็วแปะมือ
จะมีไฟ ไหนโอเคทำไง
โอเคแล้วไง โอเค เอาอึบ อึบ เอามาพ่อมั่งพ่อมั่งอ่ะขึ้นมา พ่อมั่งพ่อมั่ง อุ้ยพ่อมั่งเว้ยพ่อมั่ง
ไปเร็วเร็วเร็วพ่อขึ้นไปเร็วขึ้นไปหาพ่อเร็ว
เร็วเร็ว เร็ว
เอาต่อแถวกันดิทำเป็นลูกเป็ดเร็ว
เอาฟิล์มตอนนี้มาฟิล์มตอนนี้มาฝนมาฟิล์มมาอันนี้ฟิล์มนั่งนี่กับพ่อนั่งกับพ่อฝนมา ฝนพร้อมกันฝนตรงนี้นะพร้อมกันนะ1 2 3ว้าย เฮ้ย เหนื่อยปะ ไง นน ฟิล์มขี่เสือขี่เสืออึ๊บอึ๊บ
ได้เท
จับหูเสือไว้จับหูเสือไว้โอ้โห
ระระ
เอาร้องด้วยร้องเสือด้วย ร้องนี่
ไหนหมาร้องไง
หมาร้องไงหมาร้องไง นกร้องไง ปลาร้องไง
<laughs> ไก่ร้องไงไก่ร้องไง <laughs>
พ่อดูหนู หนู
ไป1 2 3พร้อมกันไปปล่อย็
เร ว
หนูกลัวตก
กดตกอ่ะ กดตกทำไมอ่ะ ไหว มันนี่เดี๋ยวเราต้น
ขึ้นยากขึ้นทางนี้ เออเดี๋ยวก็หอยแหก
เดี๋ยวเอา
ไม่เอาเห็นไหม
ไม่เอา
<laughs>
ที่ไรเห็น
อ้าวเร็ว
วาย
โอ้โห
แหม
แต่ละคนนี่ <laughs> เอาใหม่ดิฟิล์ม
ตรงนี้
เอาใหม่ดิ
ลีลามึงนี่เหลือเกินลอง ไม่เอา
ไหนฟิล์มเอาใหม่ดิเมื่อกี้
กอดอกด้วยเอาขาลงเดี๋ยวหอยแหก
เอากอดอกเหมือนพี่ฟิล์มเลยเออพี่ฟิล์มเอาโอ้โหเอาพี่ฟิล์มกอดอก
มา แหมเจ้าหัวลงไอ้นี่นี่แหม
<laughs> แหม
ท่ามึงเยอะเหลือเกิน
เมื่อกี้ขาก็จะหักอยู่แล้วจะเอาคอหักเลยไง
ไม่เอาไม่เอาน้องฝนเล่นอย่างนี้เดี๋ยวน้องตามเดี๋ยว
เอากอดอกกอดอก
กอดอกกอดอกไหว
เอาฟิล์มกอดอก
เอา ปีนเข้าไป กอดอก กอดอกนี่กอดอก
กลัวอีก
ไม่แล้วไปยังไป เร็ว
ไม่อ่ะ
พอเหนื่อยแล้วเดี๋ยวมาอ่านมาอีก
เอากอดอกแล้ว
อ่ะกอดอก กอดอก
เอาลงมา
เออกอดอก มาดีไปยัง อุ้ย อุ้ย ครับ เหนื่อย
เหนื่อย
ไหวไหวไหวอุ้ยชอบน้องอุ้ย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 ติดน้องเลยเอ้ย อุ้ย อุ้ยติดน้องเลย แอบ อุ้ย อาย อาจับ อาจับ ขาอ่อนเลย โอ้ขาอ่อน
มาแล้ว
ขาอ่อนเหรอแม่ไม่ขาอ่อนเลย
อ้าว ไปทางนู้นแล้วคนนู้น
ยังไม่เห็นจะถึง10เลย
มา ทางนี้ ลงปึ๊ด
นี่
นี่
ไปไหนครับ
โตเปล่า หนุนออกไม่ได้นะลูกของนี้ออกไม่ได้ลงไม่